ฮักคนที่มีเจ้าของ ฮักคนที่มีเจ้าของ น้ำตาน้องตกใน เจ็บช้ำระกำดวงใจ จะทำอย่างใด เพราะเฮาเป็นห้อง อยากให้เขามาช่วยซับน้ำตาน้องนี้คอยคอง หัวใจสุดจะเศร้าหมอง ได้แต่คอยคอง บ่เห็นเขามาแล้วก็จั่งว่าสัญญาไว้ แต่ใจชายนั้นลืมสาก่อน ว่าสินอนบ้านนั้นบ้านนี้คือดีแท้ แม่นท้อกันอ้ายสั่งลืมคำมั่น ลืมกันไปได้ง่ายๆ วาสนาอีนางคอยแต่อ้าย แต่อ้าย โอ้ย แต่อ้าย แต่อ้ายบ่หมายสอน แม่นผู้ใด ขอวิงวอนให้อ้าย คงต่าวมาหา ขอโทษเด้อภรรยา อย่าสิซังอีนางน้อง สองคนเฮาคงสร้างทำบุญกันแต่ชาติก่อน จึงมีผัวผู้เดียวอยู่ซ้อน อยู่ซ้อน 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 ขอวอนเอื้อยอย่าสู่ถือ ขอให้ปล่อยมือเขามาแน่ สงสารแน่แม่ผู้เป็นน้อง ผู้เป็นน้อง